พระสงฆ์แนวคิดดีๆอีกท่านหนึ่งนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะท่านก็ทำโลงศพแจกฟรีให้แก่ประชาชนเหมือนกันทำมานานกว่าสี่ปีแล้วตอนนี้บริจาคโลงศพไปแล้วกว่าห้าร้อยใบค่ะ มาแล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมพามาที่วัดดอนเท้าตำบลเมืองปราศาสตร์อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาที่โคราชแห่งนี้นะคะเพื่อมาพบกับพระอาจารย์กิติศักดิ์พระลูกวัดวัดดอนเท้าค่ะท่านมีแนวคิดดีๆต้องการช่วยเหลือผู้ยากไร้ค่ะด้วยการหันมาทำโลงศพแจกฟรีเหมือนกันเลยนะคะ ท่านพระอาจารย์กิติศักดิ์ท่านบอกแบบนี้นะคะว่ามีวัตถุประสงค์หลักในการทำโลงศพแจกเนี่ยก็เพื่อต้องการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ
เพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก ญาติโยมเห็นในทางเฟซทางไลน์
โดยเลือกทำในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาพระลูกวัดไม่มีงานกิจนิมนต์ไปไหนนะคะจึงออกมาช่วยกันทำโลงศพค่ะทั้งประกอบโลงทาสีติดลายผ้าเพื่อให้โลงศพเนี่ยมีความสวยงาม ที่ผ่านมานะคะก็บริจาคโลงศพให้แก่ญาติโยมไปแล้วกว่าห้าร้อยใบแล้วก็ทำมาสี่กว่าปีแล้วด้วยนะคะ จุดเริ่มแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่ท่านมีความคิด ที่จะทำโลงศพแจกฟรีนั้นเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าเกิดจากการที่มีญาติโยมอะค่ะคุณผู้ชมนะนำศพของญาติเนี่ยมาเผาที่วัดแล้วก็แจ้งว่า ไม่มีเงินที่จะไปซื้อโลงศพเพราะว่าโลงศพตามท้องตลาดมีราคาค่อนข้างแพง โลงศพหนึ่งใบนี่นะคะก็ราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเข้าไปแล้ว ประกอบกับมีความรู้ทางด้านช่างไม้มาก่อนด้วยอะค่ะซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำโลงศพนะคะทางวัดเนี่ยจัดหาซื้อมาเองค่ะบางครั้งก็มีญาติโยมนะคะมาช่วยบริจาคสมทบเพิ่มส่วนหนึ่งก็มีเหมือนกัน ทั้งนี้พระอาจารย์กิตติศักดิ์นะคะท่านยังฝากถึงผู้ที่มีญาติที่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าไม่มีเงินไปซื้อโลงศพนี่นะคะก็ให้มารับโลงศพได้เลยนะคะที่วัดดอนเท้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และสำหรับประชาชนนะคะที่มีความประสงค์ค่ะจะร่วมบริจาควัสดุอุปกรณ์หรือว่าบริจาคเป็นทุนทรัพย์นะคะก็ยินดีค่ะติดต่อไปได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทีมงานของเราขึ้นในบนหน้าจอณขณะนี้นี่เป็นเบอร์โดยตรงของพระอาจารย์กิตติศักดิ์นะคะใครอยากจะร่วมบุญนะคะก็ติดต่อไปได้ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ